พัฒนาการทารก อายุครรภ์ 10 สัปดาห์ มีอวัยวะอะไรบ้างมาดูกันเลย Familyman คุณพ่อมือใหม่ การตั้งครรภ์สัปดาห์ที่ 10 ช่วงนี้สมองของทารกจะสามารถสร้างเซลล์ประสาทได้ 250,000 เซลล์ต่อนาที พัฒนาการของหัวใจ เริ่มได้ยินเสียงหัวใจของทารกในครรภ์เต้นทีๆโดยผ่านเครื่องช่วยฟังของคุณหมอ ไตสามารถผลิตปัสสาวะได้แล้ว ตับและลำไส้ก็เริ่มทำงานได้ด้วยตนเองแล้วเช่นกัน มือและเท้าก่อนหน้านี้จะมีลักษณะเป็นผังผืด ตอนนี้จะแยกออกมาเป็นส่วนของนิ้วชัดเจนมากขึ้น ในส่วนของเล็บเริ่มงอกขึ้นมาบนนิ้วมือและนิ้วเท้า มีเส้นผมบางๆ รวมทั้งขนอ่อนๆ ก็เริ่มขึ้นแล้วเช่นกัน แขนเริ่มงอเตรียมพร้อมสำหรับข้อมือในอนาคต สำหรับทารกเพศชาย จะเริ่มมีการผลิตฮอร์โมนเพศชาย เริ่มตั้งแต่สัปดาห์ที่ 10 เลยนะครับ กระดูกเริ่มมีความแข็งแรงมากขึ้น หนอฟันของทารกจะเริ่มปรากฏให้เห็น ต่อไปเรามาดูอาการของแม่ท้องในสัปดาห์ที่ 10 หัวใจของคุณแม่ต้องทำงานหนักมากกว่าเดิม เพราะหัวใจต้องสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย และยังต้องไปเลี้ยงมดลูกที่มีขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับ คุณแม่อาจจะรู้สึกเหมือนว่าร่างกายมีลมมาก และจะมักเรอและผายลมอยู่บ่อยๆ ซึ่งเป็นอาการปกติในช่วงนี้นะครับ ในส่วนของมดลูกจะขยายตัวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ส่วนของท้องก็เริ่มรู้สึกว่าเริ่มป่องขึ้นมากขึ้นแล้ว จากที่เราทราบการเปลี่ยนแปลงของร่างกาย เรามาดูว่าดูแลตัวเองของคุณแม่สัปดาห์ที่ 10 ต้องทำอย่างไรบ้าง 1. ทานอาหารที่มีสารอาหารครบถ้วน เน้นไปพวกอาหารที่มีโฟเลต ผักผลไม้ที่มีวิตามินและไฟเบอร์ และดื่มนมเพื่อสร้างแคลเซียมให้กับร่างกาย 2. ไม่รับประทานอาหารดิบ เช่นพวกซูชิ ซาซิมิ หรืออาหารกึ่งสุกกึ่งดิบ เช่นพวกไข่ลวกที่ยังไม่สุก เนื้อกึ่งสุกกึ่งดิบ เป็นต้นครับ 3. หลีกเลี่ยงการยกของหนัก เพื่อป้องกันความเสี่ยงต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นได้ และป้องกันการแท้งด้วยนะครับ 4. เลือกใส่ชุดหรือกางเกงที่เอวหลวมๆ จะได้ไม่รู้สึกอึดอัดท้อง เวลานั่งนอนหรือขยับตัว ก็จะรู้สึกสบายตัว เดินออกกำลังกายเบาๆ เพื่อรับอากาศบริสุทธิ์ เพื่อให้เลือดไหลเวียนได้สะดวก ทำงานได้ดีขึ้น อีกทั้งยังช่วยให้แม่ท้องรู้สึกผ่อนคลาย อารมณ์แจ่มใสขึ้นมากด้วยครับ หากยังไม่ได้ไปฝากครรภ์ก็ควรที่จะไปรีบฝากครรภ์นะครับ แล้วก็ที่สำคัญต้องไปตรวจตามแพทย์นัดทุกครั้งเพื่อสุขภาพของคุณแม่ท้องเองและลูกในท้องครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้ Familyman คุณพ่อมือใหม่ครับ